ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่สนใจข่าวสารเรื่องโทรศัพท์มือถือหรือสัญญาณคลื่นความถี่ ล่าสุดนะครับเป็นข่าวดีของทาง True Corporation ได้ธนาคาร 6 ธนาคารค้ำประกันแบงก์การันตี 73,000 ล้าน เตรียมจะยื่นรวมถึงส่งมอบเงินประมูลงวดแรกให้กับกสทช. คลื่น 4G 70,000 กว่าล้าน อย่างที่เป็นข่าวใหญ่ไปก่อนหน้า แล้วเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันถึงนอกจากโอเปอเรเตอร์หรือที่เป็นเจ้าของคลื่นความถี่ที่รับใบอนุญาตอย่างที่เราทราบกัน ว่าการแข่งขันในขณะนี้ก็จะมี 4 ผู้ให้บริการอยู่ในตลาด นั่นก็คือในส่วนของ AIS TrueMove DTAC แล้วก็ Jasmine นะครับซึ่งเพิ่งจะได้ประมูลขึ้น แต่ยังมีประเด็นที่ผู้คนติดตามดูกันอยู่เรื่องแบงก์การันตีที่จะต้องส่งมอบให้กับกสทช.ตามเงื่อนไขประมูลเนี่ยนะฮะ